ลืม เฮ้ย เฮ้ยกูเฮ้ยว่ะ
ฉันคิดว่าเราควรมี plan ไว้นี่โควิดออกไปเที่ยวกันที่ไหนดีเก็บตัวมานานคงไม่ไหวข้างในอยากให้มันได้ recovery ฉันก็อยากจะเห็นว่าเธอมีความสุขดีเคียงข้างกันเพราะฟังเสียงดนตรีเธอได้คิดเอาไว้บ้างไหมคนดีอยากให้เราได้พักผ่อนก่อนเจออะไรต่อจากนี้
ยัง
นี่ชื่อไร now แต่เราว่าเป็นครั้งคราวฉันชิวจนนั่งหาวมองดูเมฆขาวฟ้ามันกับสีของช้างดาวถ้าไม่มีดนตรีที่นี่จะยิ่งเงียบเหงาและมันคงขาดเสียงเธอที่คอยมาเรียกเรารู้ไหมว่าฉันอยากจะมีเวลาช่วงเช้าไปอยู่กับเธอสักที่มันคงดีกว่าแค่เหงา
รู้ตอนนี้ต้อง
Only you and me ไม่มีแค่แทนที่เราเพราะเธอคือสาวแสนดีและฉันก็ชายขี้เศร้าโดนทิ้งเอาไว้นานๆเริ่มกลายเป็นคนขี้เมาฉันเริ่มชอบสีเขียวมันทำให้ฉันนึกถึงที่เที่ยวที่เรา เคยไปหรือเราไปเที่ยวที่เก่ากันดี ไม่ได้ไปกันเป็นปี แค่นึกถึงเวลาที่เราจะได้มีมันคงดีฉันคิดว่าเราควรมี plan ไว้นี่โควิดออกไปเที่ยวกันที่ไหน ดีเก็บตัวมานานคงไม่ไหว ข้างในอยากให้มันได้ recovery ฉันแค่อยากจะเห็นว่าเธอมีความสุขดีเคียงข้างกันเพราะฟังเสียงดนตรีเธอได้คิดเอาไว้บ้างไหมคนดีอยากให้เราได้พักผ่อนก่อนเจออะไรต่อจากนี้
Tokyo Japan Wonderland Red band fucked up ฉันไม่ fair baby let me be your world เราจะผ่านวันร้ายๆฉันรู้ เธอคงท้อจากโลกที่บีบเธอให้เล็กลง ฉันจะทำให้หายเอง แค่ทิ้งตัวบนแขนกันและแงนข้างมองพระจันทร์ชั่วคราวและแสนนานเธอมี bad time ก็แค่แวะมาเธอมี passion
RANK 1 SHOP ยินดีต้อนรับ หากคุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายโปรแกรมช่วยเล่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของคุณยิ่งขึ้น ราคาถูกซื้อง่ายปลอดภัย
ก็เพราะว่าเราต้องเดินทางไม่หยุดอยู่ที่เดิมเพราะความฝันนั้นเลือนลางก่อนที่แดดจะเริ่ม
100%พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงต้องที่นี่เลย RANK 1 SHOP
จ้าและหมอกควันจะเริ่มจางกับบรรยากาศใหม่ที่เรานั้นไม่ได้เจอนาน